อ่ะวันนี้นะคะน้องจะพามาชมรถตอนเดียว โฟร์วิว ตัวนี้นะคะเอ่อเป็นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ตัวนี้จะมีให้เลือกสองสีนะคะ คุณลูกค้าก็คือจะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าเหล็กซึ่งแข็งแรงมากค่ะ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มก็คือตัวนี้ค่ะวินมาดูด้านข้างได้เลยนะคะ
นะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ จากมิตซูมอเตอร์ค่ะ ของแท้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแม็กพร้อมยาง เอ็ม ที ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ เราใส่บันไดข้างเป็นตะแกรงให้ลูกค้านะคะ อ่าเนี่ยค่ะ บันไดข้างตะแกรงแข็งแรงมากค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ roll bar roll bar เหล็กพร้อมกับตะแกรงด้านบนนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ อาจจะเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ ตรงนี้นิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไฟสองป้ายให้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีห่วงแดงๆ อันนี้คือใส่มาแล้วสวยดีค่ะคุณลูกค้า อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้สังเกตว่าตัวนี้ สี่คูณสี่ ของเราก็จะมี สี่คูณสี่ diff lock อยู่ตรงนี้เลย แล้วนะคะ กระบะมิตซูแตกต่างจากกระบะยี่ห้ออื่นยังไง คือด้านข้างของเราจะมีตัวตะขอค่ะ ยึดเพื่อความแข็งแรงนะคะ ค่ะความโดดเด่นของรถตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกสติกเกอร์ลายนี้ ซึ่งเป็นลายที่พวกเราเน้นโปรโมทกันเลยลายหัวกะโหลกซึ่งจะดูดุมากค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะพาไปดูรุ่นไหนสีอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องยังไงฝากลูกค้าติดตามช่องของน้องด้วยนะคะ
ค่ะพาไปชม
น้องมิตซูถ้าลูกค้าสนใจรถนะคะ
สายลุย
สามารถโทรหาน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ค่ะซึ่งลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมายิ่งเป็นช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิด ก็ลูกค้าสามารถ จองออนไลน์เข้าบริษัทมิตซูเซฟยาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวทางเราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงประตูบ้านลูกค้าเลยค่ะ แล้วลูกค้าก็รอรับรถอยู่ที่บ้านแบบนี้เลย เรามาส่งให้ถึงสวนทุเรียนแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ลูกค้าอยู่ที่ไหนเราไปส่งให้ค่ะ มีบริการ Delivery ถึงบ้านเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ